ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ติดอะไรระวังชีวิตพัง อาการแบบนี้มิจฉาชีพชอบ มิจฉาชีพมักใช้ จิตวิทยาเล่นกับ อาการติด หรือจุดอ่อนทางใจของเหยื่อเพื่อหลอกลวง ซึ่งสิ่งที่คนมักติดหรือหลงไหลมิจฉาชีพจะนำไปใช้เป็นเครื่องมือหลอกลวงดังต่อไปนี้ หนึ่ง ติดผู้หญิงติดผู้ชาย การพบเจอพูดคุยกันบนโลกออนไลน์ มีโอกาสที่จะเจอ romance scam หลอกให้รักหลอกให้โอน ใช้รูปโปรไฟล์หล่อสวยพูดหวานสร้างความเชื่อใจ ยิ่งหากใครคลั่งรักมีการ call สยิว เสี่ยงถูกนำไปแบล็กเมลขู่กรรโชกทรัพย์ สอง ติดโปร สายช้อปปิ้งเห็นของถูกอาจถูกหลอก สินค้าลดราคาลดแลกแจกแถม กลยุทธ์การตลาดที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวง นิสัยชอบของถูกอยากซื้ออยากได้ ต้องระวังอย่างมากบนช้อปปิ้งออนไลน์ ควรตรวจสอบร้านค้าให้ดี หากซื้อแล้วมีโอกาสไม่ได้รับสินค้า สินค้าไม่ตรงปกหรือเป็นสินค้าปลอมได้ สาม ติดโลภ งานออนไลน์งานง่ายงานสบายผลตอบแทนสูง มิจฉาชีพใช้หลอกเหยื่อประจำและยังมีคนหลงเชื่อเสมอ เพราะความโลภอยากสบาย มิจฉาชีพหลอกลงทุนอ้างผลกำไรสูง โอนเงินลงทุนไปแรกแรกก็ได้คืน แต่เมื่อโอนเงินไปจำนวนมากกลับถอนไม่ได้ หลอกให้โอนเพิ่มเรื่อยๆจนหมดตัว เพียงเพราะความโลภบังตา สี่ ติดพนัน นิสัยคนไทยนักเสี่ยงดวงเบอร์หนึ่ง ยิ่งปัจจุบันมีเว็บไซต์พนันออนไลน์มากมาย ทำให้มีหลายกลุ่มคนตั้งแต่เด็กไปถึงผู้ใหญ่สามารถเข้าถึงและสูญเงินไปจำนวนมาก ไม่มีใครรวยจากการพนันนอกจากเจ้ามือ เว็บเหล่านี้จะถูกเขียนโค้ดมาให้คุณเสียมากกว่าชนะ ยิ่งเล่นยิ่งเสีย เสียเงินเสียครอบครัว บางคนถึงขั้นเสียชีวิตเพราะหนี้สินที่เกิดจากการพนัน ห้า ติดมือถือ คนไทยติดมือถือหนักมากใช้เน็ตวันละ ห้า ชั่วโมง ท็อป ห้า ของโลก สถิติ วี อาร์ Social ภัยจากอาชญากรรมออนไลน์ มีโอกาสพบเจอได้ทุกวัน ยิ่งใช้งานมือถือมาก ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเจอ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ข้อมูลข่าวสารปลอม Fake News ยิ่งใครเป็นคนที่สงสัยเห็นลิงก์อะไรก็อยากรู้ไปหมด เผลอกดเข้าไปเจอลิงก์มิจฉาชีพหลอกดูดข้อมูลฝังมัลแวร์ หก ติดหนี้ ทุกคนควรมีเหตุผลในการก่อหนี้อย่างชัดเจน หากมีปัญหาจ่ายหนี้ไม่ไหว ชีวิตก็ยังมีทางออกเสมอ แต่ถ้ามีหนี้แต่ก่อหนี้เพิ่ม หนี้ที่มียิ่งทวีคูณไปเรื่อยๆจนหมดตัว สูญเสียทรัพย์สิน บางคนเลือกจบชีวิตก็มีให้เห็น ยิ่งกู้เงินนอกระบบยิ่งเจอดอกมหาโหด ถูกขู่เข็นทำร้ายร่างกาย ยิ่งซวยเข้าไปอีกไปกู้เงินออนไลน์จากมิจฉาชีพ หลอกให้โอนเงินเป็นค่าดำเนินการ นอกจากไม่ได้เงินยังเสียเงินไปอีก หรือบางคนเป็นหนี้ไม่รู้ตัวถูกประจานอับอาย จากแอปกู้เงินเหล่านี้ ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ขอเตือนประชาชน หากคุณหรือคนใกล้ตัวมีอาการแบบใดแบบหนึ่ง ต้องระวังไว้เป็นพิเศษ และอย่าโอนเงินหรือให้ข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนเสมอ